ครับ
นะคะ
โอเคครับ
โอเคค่ะห้าสี่สามสองดูนี่ค่ะสมรสเทียมผ่านแล้ว
ครับ เย้ รอคอยมาสิบปี เขาบอกเลยว่านับถอยหลัง รัฐบาลยุคนี้มันจะได้ไหมวะ ไม่ผ่าน รัฐบาลยุคนี้ไม่ผ่าน แล้วเราก็รู้สึกว่ามันมีหลายครั้งที่เราอยู่เบื้องหลัง แล้วเราก็ไม่ได้มีโอกาสเล่าให้ทุกคนฟัง เพราะมันอาจจะไม่ได้ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เหมาะสมมากนะครับ แต่ว่ามีหลายหลายๆครั้งที่ผู้ใหญ่ก็เรียกเข้าไปแล้วก็ถามว่า ต้องการกฎหมายนี้จริงเหรออะไรเงี้ยมันจะช่วยเหลืออะไรบ้างกับ แอล จี บี ที คิว แบบต้องการกฎหมายนี้เพื่ออะไรก็ต้องไปอธิบายให้ผู้ใหญ่เขาฟังว่ามันเป็นยังไงแต่นี่ก็คือทุกสมัยที่ผ่านมาเราต้อง เหมือนกับเขามองว่าในวงการเราคือ แอล จี บี ที คิว แล้วก็เลยเรียกเราไปเพื่อจะไปอธิบายแล้วเรานึกภาพว่าสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนทุกภาคส่วนเลยครับก็ช่วยเหลือกันมากเลยที่จะให้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเราเห็นว่ามีหลายพรรคมีรัฐมนตรีมีนายกหลายคนก็จะผลักดันแล้วมันก็ตกทุกครั้งแต่ว่าสามปีที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ผมแล้วเพื่อนๆก็เฝ้าดูลูกของเราต้องใช้คำว่าลูกเลยนะฮะคือเรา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 เลี้ยงมาค่อยๆประคับประคองและศึกษาเรื่อยๆว่ามันติดตรงไหนมันติดอะไรยังไงนะและโชคดีมากเลยว่า เมื่อตอนที่ได้มีโอกาสสัมภาษณ์นายกเศรษฐาครับเมื่อก่อนที่ท่านได้รับตำแหน่งครับก็ก็ท้าเลยบอกบอกว่าเออเนี่ยถ้าเป็นนายกขึ้นมาเรื่องสมรสเท่าเทียมอ่ะ จะให้ผ่านไหม เขานั่งอึ้งแบบนิดนึงนะเขาบอกว่าโอเคจะทำเป็นเรื่องแรกๆเลยปรากฏว่าก็ทำจริงแล้วมันเกิดขึ้นจริงเมื่อวานเราก็รู้สึกดีใจมากที่ทุกคนทุกฝ่ายต้องใช้คำว่าทุกฝ่ายทุกพรรคเพราะว่าทุกพรรคเนี่ยมีความเกี่ยวข้องหมดเลยอันนี้ไม่ใช่เป็นกฎหมายของคนคนเดียวที่ทำให้มันเกิดขึ้นแต่ของทุกคนที่รวมพลังกันมาสิบกว่าปีครับที่ผลักดันให้มันมีกฎหมายฉบับนี้แล้วเมื่อวานนี้พอประกาศพอสวเขาโหวตปุ๊บผมเปิดดูในโซเชียลแล้วเราแบบเรานั่งเรานั่งอึ้งไปประมาณหนึ่งนาทีอะแบบเดี๋ยวก่อนนะมันผ่านแล้วเหรอมันมันเสร็จแล้วเหรอเพราะว่าก่อนหน้านี้คือ จะผ่านแล้วก็ตกจะผ่านแล้วก็ตกแต่ครั้งนี้คือมันผ่านจริงๆแล้วใช่ไหมนั่งคุยกับทีมงานว่ามันจบแล้วใช่ไหมมันจบแล้วใช่ไหมเพราะว่าหลังจากสวคือพระองค์ท่านในหลวงก็จะเซ็นพระบรมราชพิธีใช่ไหมฮะเสร็จแล้วหลังจากนั้นปุ๊บก็อีกกี่เดือนก็ว่ากันไปมันก็จะกลายเป็นกฎหมายซึ่งเราก็รู้สึกว่าอ้าว แต่งงานได้แล้วนี่อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกดีใจมากแต่ก่อนหน้านี้นี่ก็ก็ต้องยอมรับตรงๆว่าเชื่อมั่นในกฎหมายนี้ว่าจะผ่านมาก ก็เลยโทรไปจองโรงแรมโทรไปจองฮอลล์
จองไปแล้ว
ใช่แล้วเราก็คุยกับเจ้าของห้างต่างๆว่างานเราจะจัดยังไงดีอย่างเงี้ยเราก็เลยเราก็เลยมีงานสองแบบในหัวก็แบบแรกก็จะแบบแต่งตัวให้มัน
อ่า
ให้มันแบบ black tie ใส่สูทเลยแต่ว่าจะจะรับได้แค่สองร้อยคนก็จะจัดที่โรงแรมที่วูดดี้กับโอ๊ตเคยเจอกันนะครับพอเราไปเจอกันครั้งแรกที่โรงแรมโอเรียนเต็ลก็เลยจะจัดที่นั่นซึ่งเขาจะมีจำกัดแค่สองร้อยคนก็จะเป็นงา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 นแค่สองร้อยคนเนาะแล้วก็เป็น black tie ส่วนอีกวันหนึ่งก็จะเป็นที่พารากอนฮอลล์นะครับซึ่ง ก็ตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าที่มันใหญ่มากแต่เรายังไม่รู้ว่าเราจะชวนกี่คนหรือว่าทำอะไรแต่ว่าเรารู้ว่าเราเราอยากได้พื้นที่ไว้ก่อนแล้วเราก็อยากจะให้งานแต่งงานเราแบบไม่เหมือนใครอะไรประมาณนี้ยังคิดเลยว่าจะให้เขาจ่ายค่าบัตรค่าเข้าดีไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราจะแบบชวนดีเจระดับโลกมาแล้วก็ให้ทุกคนจ่ายแบบ สามพัน บาท สี่พัน บาทอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็ยังคิดอยู่เพราะว่าทุกคนบอกว่าทุกคนบอกว่าหรือว่าทั้งเดือนเลยก็ได้เฉลิมฉลองแบบงานแต่งวู้ดดี้กับโอ๊ตเป็นธีมนู้นธีมนี้ธีมนั้นอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นวู้ดดี้กับโอ๊ต food wedding อะไรเงี้ยแต่เป็นที่เทศกาลอาหารก็ตอนนี้คิดคิดเล่นๆก็สนุกแล้วอะครับ
plan มานานหรือยังสำหรับเรื่องของงานแต่งที่เราจะจัดหลังจากสมมติถ้าเตรียม plan มานานหรือยังคะเรื่องของงานแต่ง
อะไรนะครับ plan เรื่อยๆเลยแล้วแล้วเสร็จแล้วแฟนผมก็จะไม่คุยเลยเรื่องเนี้ย
เออ เออ
ผมก็จะคุยเขาบอกว่าเฮ้ยมันยังไม่ผ่านอย่าเพิ่งคุยแล้วก็แบบที่รักไออยาก เราอยากแต่งเนอะเพราะว่าเมื่อประมาณสองพันสิบสี่เนี่ยเราแต่งกันลับๆกับเพื่อนแบบ สิบคนอย่างเงี้ยกะละแมเป็นพิธีกรเพื่อนคนนี้ก็ต้องเป็นช่างภาพคนนี้เป็นตากล้องคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าตอนนั้นเราเก็บเป็นข่าวเงียบแล้วเราก็ไม่ได้เผยแพร่ภาพจนกระทั่งภาพมันหลุดก็เลยกลายเป็นข่าวที่เราเปิดตัวครับ ทุกคนบอกว่างานแต่งงานในฝันเนี่ยเป็นแบบไหนมันเกิดขึ้นแล้วเมื่อปี สองพันสิบสี่ คือหมู่เพื่อนที่ภูเก็ตมันจบไปแล้วแต่ว่าครั้งนี้ครับเราจะแต่งเพื่อ ทุกคนในสังคมเราจะแต่งเพื่อให้เห็นว่า เราก็เป็นเหมือนทุกคนนะนะครับดังนั้นผม plan มาในหัวผมผมบอกเลยเลยว่าตั้งแต่ เขามีการปรับเปลี่ยนรัฐบาลแล้วเราได้สัญญามาแล้วว่ากฎหมายเนี่ยน่าจะถูกดันให้ผ่านเราก็เลยคิดฟุ้งเลยว่าเดี๋ยวจะฮันนีมูนที่ไหนเราไปไกลมากเลยเออซึ่งเราก็เที่ยวกันอยู่แล้วเนาะแต่ผมก็จะมีวางแผนแล้วว่าแต่งแบบไหนคอนเซ็ปต์เป็นยังไงชุดจะเป็นยังไงอาหารจะเป็นยังไงใครจะมาฮันนีมูนที่ไหนผมคิดเองหมดเลยผมเป็น wedding planner เองส่วนโอ๊ตเนี่ยไม่ทำอะไรเลยก็คือเขาไม่ไม่ดูไม่สนใจไม่ฟังไม่อะไรเลยแล้วเขาก็โอเคเรื่องเรื่องของคุณละเพราะว่าเราเองก็มีฝันแล้วเขาบอกว่าแล้วไม่ถามเขาเลยเหรอว่าแบบเขาจะเอาหรือไม่เอาอย่างเงี้ยเราบอกว่าก็
อืม เออ เออ
you ไม่ you ไม่พูดนี่ you ไม่พูด you ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะต้องแบบมานั่งเถียงแล้วก็เอาตามไอแล้วกันอะไรเงี้ย
มีสิทธิ์ตามอย่างเดียวเลยเหรอคะ
ก็คือผมไม่ผมบอกเลยนะพูดผ่านสื่อแล้วว่างานนี้เขาไม่มีสิทธิ์แก้
เออ
ต้องเป็นตามที่ผมกำหนดแล้ว
แล้วถ้าเขาขอเพิ่มได้ไหมคะถ้าเขาไม่แก้แต่ขอเพิ่มตรงนั้นตรงนี้
เพราะผมไม่ติดเพราะผมไม่ติดจะเพิ่มอะไรเพิ่มคนได้ผมไม่ติดเพิ่มอาหารเพิ่มอะไรได้หมดแต่อย่ามาแก้เพราะว่า
แต่อย่าแก้
secret ที่ผมชัดเจนมากมันมีหลายอย่างที่เราไปงานแต่งงานแล้วรู้สึกว่าทำไมมันต้องมีอย่างเช่นยืนเข้าคิวถ่ายรูปอะครับมันรอนานมากเราก็เลยกล่าวว่าจะไม่มีแต่ก็มีทีมงานบอกไม่ได้นะเพราะว่าคนมาก็อยากถ่ายรูปอะไรเงี้ยตอนนี้ก็เลยยังยังคิดอยู่ว่าจะทำยังไงให้ประสบการณ์ของงานแต่งงานที่ทุกคนมามันมัน
เออ
ไหนๆมันก็เป็นชายกับชายแต่งด้วยกันแล้วเนาะมันก็ไม่ควรจะเหมือนเดิมอะใช่ป่ะมันไม่
จะมีอะไรที่คนจะแบบ คิดไม่ถึงคาดไม่ถึงไหมคะพี่วู้ดดี้
ผมคิดว่าตัวโชว์เองงานมันคงจะมีโชว์เราเราเรามาสาย สายโชว์เนาะเราก็คงคิดว่าเราก็คงมีเรื่องของโชว์ และส่วนไอ้ตัววิดีโองานแต่งงานผมคิดว่ามันน่าจะเป็นหนังหรือว่าเป็น musical หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าเป็นแค่นี่ที่ฟุ้งมาแล้วเนาะเออเออกลัวว่าไม่เป็นอย่างที่พูดเลยอะแต่ว่าแต่ว่าตอนนี้มันมีหลายไอเดียมากบางคนก็บอกว่าออกมาเป็น musical บางคนว่าออกมาเป็นหนังแล้วก็หนังก็ให้พระเอกหลายๆคนในยุคนี้เล่นอะไรเงี้ยให้ให้ไบรท์มาเล่นให้วินมาเล่นอะไรก็ไม่รู้เยอะมากตอนนี้
เออ เออ
ก็ก็ก็เดี๋ยวต้องอัปเดตกันเรื่อย
ปีนี้ไหมคะ
ๆอ่ะปีใหม่ครับ
ปีใหม่ที่ถึงนี้
คาดว่าจะได้มีโอกาส จดทะเบียน
อ่า
เขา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 คำนวณกันเนาะว่าน่าจะเป็นช่วงคริสต์มาส
อ่า
นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ล่าสุดที่อัปเดตมาแล้วถ้าจดคริสต์มาสปุ๊บแปลว่า จากเดิมที่ผมตั้งไว้ว่าผมจะแต่งสิ้นเดือนพฤศจิกาเพราะเป็นเดือนวันเกิด
เออ
ก็เลยจะ move ไปเป็นต้นปีหน้า ก็คิดว่าน่าจะเป็นช่วงอันนี้บอกครั้งแรกเลยนะยังไม่ได้บอกโอ๊ตด้วยนะ <laughs> คิดรู้สึกรู้สึกวันศุกร์เสาร์วันที่สิบมกราถ้าจำไม่ผิด
เออ อืม
แต่ว่าโรงแรมสถานที่เราล็อกแล้วก็เลยไม่ไม่ห่วงนะตอนนี้แค่รายชื่อแขกคอนเซปต์งาน
ล็อกวันเลยเหรอคะ
ฮะ
ล็อกวันเลยเหรอคะ
คุณเดี๋ยวนี้เขาต้องล็อกกันเยอะมาก
เอ อวันล็อกเข้าฟรีเลย
แล้วคุณรู้ไหมว่าคุณรู้ไหมว่า ตั้งแต่ตั้งแต่เขาประกาศเนี่ยทุกโรงแรมเกย์แต่งกันทั้งนั้นเลยนะครับ
เออ
มันคือเข้าคิวกันเลยว่าโรงแรมเนี่ยเราเป็นคู่ที่ยี่สิบห้า มีชายชายหญิงหญิงชายหญิงชายอะไรแต่งกันเยอะมากไปหมดเลยคนคนคือกฎหมายเนี่ยคนจะแบบตกใจมากว่าจะมีคนออกกันมาแต่งเยอะมากๆแล้วเราก็รู้สึกว่าอุ้ยเราโชคดีที่เราจองก่อนไม่งั้นเราจะไม่ทันแน่นอน
อืม จะ
ฟังฟังจากทีมงานพี่พี่วูดดี้ค่ะน่าจะเป็นงานช้างของปีหน้าเลย
เอองานแห่งปีเลยไหมคะพี่
อะไรครับ
น่าจะเป็นงานช้างของปีหน้า
ไม่อยากจะบอกเป็นงานแห่งปีอ่ะมันก็ดูเป็นการโบลตัวเองใช่ป่ะแต่ว่างานผมก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้วอ่ะใช่ไหม
เออ
เออเราจัด เอส ทู โอ อย่างเงี้ยทุกคนบอกว่าเป็น S เป็นแบบ
เออ
เอส ทู โอ ไหมอะไรเงี้ยแต่ผมว่ามัน มันเวอร์เกินไปอะไรเงี้ยผมไม่อยากให้มันเวอร์ผมอยากให้มันทุกคนประทับใจทำยังไงที่ เรามีเพื่อนเยอะเพื่อนในวงการเยอะแล้วก็ เราก็อยากให้ทุกคนมาร่วมงานไม่อยากจะมีแค่แบบร้อยสองร้อยคนอะไรเงี้ยครับก็คิดว่าอยากให้ทุกคนมาแล้วก็มีความสุขอิ่มอาหารต้องอร่อย
เออ
entertain ให้ถึงเอ่อ after party ก็ไม่ใช่อยู่กันแค่ครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยอยู่มันถึงเช้าเลย
เออ งบนี่คือทุ่มไม่อั้นเหมือนกันใช่ไหมครับพี่พี่วูดดี้ขา
พี่ก็เอาเงินที่พี่เก็บมาในรอบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาก็เทหมดเลยครับ
เทหน้าตักเลยเหรอ
ใช่ใช่ว่าพี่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 มีบัญชีสำรองที่พี่ชอบแบบเก็บตังค์ไว้อย่างเงี้ยครับพี่ก็กะจะเอามาใช้หมดเลย
มี เกินร้อยล้านไหม
ทำไมถึงพูดตัวเลขนั้นอ่ะ
เพราะดูแล้ว
อ่า
ทำไมถึงพูดตัวเลขนั้นอ่ะใครไปบอกไปคุยกับใครมา
แสดงว่าใช่แน่ <laughs> ใช่ไหมร้อยล้าน
ไม่ไม่ขอไม่ขอคุยตัวเลขดีกว่านะครับคิดว่าคงเป็นประสบการณ์ที่ทุกคนจะได้มีโอกาสสัมผัสอย่างแน่อย่างแบบอย่าง happy อย่างแน่นอนแล้วก็ไม่อยากให้มองเป็นตัวเลขว่ามันลงทุนเท่าไหร่เอาเป็นว่าเราเราเราทุ่มจริงๆ
อืม
ตั้งแต่ทำโปรเจกต์มารายการต่างๆอันนี้น่าจะแพงที่สุดในชีวิตแล้วแต่มันคุ้มอ่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราทำเพื่อเราทำให้ทุกคนมีความสุขอ่ะ
อืม
เออเพราะเรากับโอ๊ตเนี่ยเราถามว่าเราเป็นคู่ชีวิตกันแล้วจบแล้วแต่ทำยังไงที่ให้เขามาในงานแล้วเขาเห็นเราเป็นเหมือนตัวแทนของ แอล จี บี ที คิว มากกว่าแล้วมันเหมือนสัญลักษณ์มากกว่าและให้คนทุกคนเห็นว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา ผ่านทางโชว์ที่เราจะจัด อันนี้คือภาพที่เราอยากจะนำเสนอไปมันเป็นเหมือนงานศิลปะชิ้นหนึ่งก็ก็ต้องใช้เงินพอสมควรครับ
อ่ะตอนนี้กฎหมายผ่านแล้วสิ่งที่อยากเห็นหลังจากนี้คืออะไรคะ
กฎหมายผ่านแล้วผมอยากเห็นอะไรผมอยากเห็นความก้าวหน้ามากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนำหน้า ก็คิดว่าคงจะต้องเป็น step ต่อไป แล้วก็คงจะมีอีกหลายๆกฎหมายที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าก็ต้องบอกว่าท่านนายกเศรษฐาเองก็อยากจะผลักดันเรื่องนี้อย่างมากเป็นนายกที่ผมผมผมสัมภาษณ์แล้วผมก็งงๆเหมือนกันนะว่าแบบนโยบายอะไรที่มันเป็น แอล จี บี ที คิว เนี่ยผลักดันเยอะมากเลยแล้วพอมารู้ทีหลังว่าภายในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยเขาก็อยากจะให้ เราจัด World Pride ซึ่งการจัด World Pride เนี่ยมันก็จะมีกฎเกณฑ์ต่างๆของประเทศที่มันต้องมีกฎหมายรองรับดังนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมรสเท่าเทียมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำนำหน้ารวมไปถึงเรื่องของ sex worker อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ต้องผ่านหมดทุกอย่างก็ก็คิดว่าคงจะมีกฎหมายเหล่านี้ที่มันจะตามมาอีกเยอะพอสมควรรวมไปถึงอุ้มบุญ ชายชายมีลูกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ มันมันคงเกิดขึ้นในยุคเราเลยแหละครับแต่อาจจะต้องรออีกนิดนึงก็คงจะมีอีกหลายกฎหมายตามมาด้วยด้วยต่อไป
อย่างอย่างเงื่อนไขที่ออกมาตอนนี้คือพี่พี่วูดดี้พอใจไหมคะพี่
เอาเงื่อนไขที่ออกมาพอใจมากครับเราคิดว่านี่คงสุดแล้วจริงๆคงไม่สามารถที่จะแบบยิ่งไปกว่านี้ได้เพราะมันก็เท่าเทียมกับผู้ชายหญิงคู่อื่นทั่วทั่วไปแล้วนะครับก็ก็ก็พอใจอย่างมากครับ
จดทะเบียนนี่คือถ้าเกิดเขาอนุมัติปั๊บวันแรกเลยไหมคะพี่
ก็ประกาศว่าจดทะเบียนเมื่อไหร่ตีห้าพี่ก็จะไปที่เขต แล้วก็
จะเป็นคนไทยคนแรกเหรอคะ
เอา
ไม่รู้ว่าคนแรกหรือเปล่าแต่ว่าแต่ว่าพี่อยากจดมากเลยอ่ะแล้วพี่ก็รอคอยมานานอาจจะเอาไปตั้งเต็นท์รอที่เขตแต่ยังไม่รู้ว่ามันต้องไปเขตไหนนะ
อ่า เลือกเขตไหนพี่อยากเลือกเขต
มันต้องไปเขตไหนอ่ะมันต้องบางรักป่ะ
พี่พี่อยากได้เขตไหนคะ
บางรักบางรักนะคะ
ทำไมเขาบางรักเขาจะมีอะไรให้อ่ะ
เออ
ไม่ใช่ก็แค่มันเขาจัดซุ้มมีอะไรให้อย่างเงี้ยอ่า
ขอโทษ อ๋อก็อาจจะเป็นบางรักก็ได้นะตามคอนเซ็ปต์แต่ว่าบ้านพี่อยู่แถวลุมพินีปทุมวัน
อ่า
ก็ไม่รู้ว่าต้องไปเขตเดี๋ยวเดี๋ยวต้อง survey ก่อน
อ๋อไปจดทะเบียนก็ต้องแบบไปจดแบบไม่ธรรมดาด้วยไหมคะ
ยังไงบินไปจดอย่างเงี้ยเหรอหรือว่าไง
มีธีมมีธีมธีมธีมโจทย์อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ทีมงานเขาก็คิดเหมือนกันเนาะอะไรว่าอยากให้มันแบบว่า
เออ
แตกต่างอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้อะผมว่าผมว่าถ้าจดทะเบียนเรียบง่าย
อ่า
แต่งตัวไปเรียบง่ายแต่ว่า ประมาณช่วงคริสต์มาสเนาะแต่ว่างานแต่งก็ก็คงมีประมาณสิบชุดจริงๆแล้วงานแต่งไม่อยากพูดเลย
สิบชุดเหรอ
ไม่อยากพูดเลยผมผมบอกแค่สองวันแต่จริงๆแล้วผมจะจัดประมาณเจ็ดวันด้วยกัน
อ๋อ
ใช่เพราะเหมือนผู้คนบอกว่าทำเหมือนอินเดียเลยแบบว่าแต่ว่าเจ็ดวันนี้จะเป็นเจ็ดชุดของเจ็ดธีม
เออ อ๋อ
เจ็ดแบบแล้วก็แขกก็ไม่เหมือนกันบางวันอาจจะเป็นข้าวเที่ยงบางวันอาจจะเป็นจิบน้ำชา
อ่า
บางงานมันอาจจะเป็นหลังเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ย dance party บางงานอาจจะเป็น แบบตื่นมาตอนเช้าแล้วออกกำลังกายอะไรเงี้ยมันจะมีธีมที่มันหลากหลายแต่แต่คิดว่าคงจะเป็นสองงานใหญ่ที่เราจะแบบออกไปในสื่อเงี้ยครับ
เหล่านี้พี่วูดดี้คิดมาพักใหญ่แล้วถูกไหมพี่
พอเลย
อะไรนะฮะ
เหล่านี้คือพี่วูดดี้คิดมาพักใหญ่แล้วเหมือนกัน
พี่คิดมาก็ก็ปีหนึ่งแล้วครับ
ปีหนึ่งเต็ม
ใช่ใช่แล้วมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆในหัว แต่ตอนนี้ตอนนี้ภาพมันภาพมันค่อนข้างชัดแล้วว่าจะมีงานแต่งสองวันนี้มีการจดทะเบียน แล้วก็ที่เหลืออื่นก็จะก็จะเติมเอาเองทีหลังนะครับ แล้วก็แล้วก็ต้องหา wedding planner ที่เป็น head wedding planner เพราะว่าคงจะได้มีการเชิญ wedding planner หลายเจ้ามารวมกันเพราะว่าปรากฏว่าใช้เจ้าเดียวมันไม่ได้เขาเขาทำไม่ได้ก็ต้องมารวมตัว
ๆเดียวมันใหญ่เกินอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ก็เลยต้องรวมตัวหลายๆคนนะครับ
โอเค เจอกันเจ็ดวันเจ็ดคืนเนาะ
เจ็ดวันเจ็ดคืนถ้าคุณไปไหวขอเชิญ
ยังค่ะเนาะ
พูดแล้วนะคะ
ตามมาทุกงานนะ ตามมาสัมทุกงานนะ
อ่า
ขอบคุณค่ะพี่วุ้ดดี้ครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ไอเสิร์ต
ส่วนนิดนึงค่ะ